สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตัดหญ้ากันนะคะ พี่น้อง หญ้าเราก็ด้านโน้นค่ะ ตัดหญ้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่เอาช่วงนี้ ไปนู่นหากกกระเดาน่ะ
เออ เพียงเพียงตัดหญ้าไปเนี่ย
อืม
บอกเขาว่าเอาเพียงตัดหญ้าไปเนี่ย
ไปยังตัดยาไปหน่อยค่อยเอาไปนู่นไปอยู่
อืม เออ ปล่อยเอาแค่นี้ไปก่อน ห้ามล้ำเกินนั่น อืม ตัดหญ้ากันค่ะ เรามาตัดหญ้านะคะ ตัดข้าวด้วย ตัดต่ำผลวะต้องเอาเพียงคอพอดี
นี่พอดีพอดีแต่ว่าตัดสูงกว่านี้มันก็บ่ได้ต้นมันมันก็ มันด้านได้ยามันมันบ่ได้
อืม อืม
นี่ตัดทำนี่พอดี แต่ต่ำกว่านี้บ่ได้สิเสียป่องเลยเห็นว่ามันถ้าท่านตัดบ่พอข้าวมันสดขึ้นมาแล้วเห็นบ่
อืม อืม ชมบรรยากาศนะคะพี่น้อง <laughs> ยามเย็นก็มาตัดหญ้าให้วัว แดดร่มลมตกสี่ห้าโมงเย็น บ้านเราสี่ห้าโมงเย็นก็แดดเปรี้ยงเปรี้ยงอยู่เลยเนาะพี่น้อง ตัดหญ้าสักหน่อยกันเด้อพี่น้อง เสียดายหญ้า เสียดายหญ้าค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ ทักทายสบายดีกันนะคะ เรามาตัดหญ้าตอนเย็นค่ะ ชมบรรยากาศยามเย็นนะพี่น้อง ตัดหญ้าตัดข้าว ตัดข้าวออกจากหญ้า ตัดหญ้าออกจากข้าว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ ทักทายสบายดีกันนะคะ